ฮึ หลังนี้ลั่นครับหลังนี้ลั่น ลั่น ลั่น นี่ว่าถือปลาเด้อเว้ยนั่นนั่นปลาคอครับผม ปลาคอมันเข้ากลับผมบ่ นี่ตัวใหญ่เลยครับ พูดพูดไปเร็ว ไปแล้วไป นั่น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  ปลาคอครับผม เอาปลาคอก็ได้ปะ อืมในหัวปลาบัดนี้ เอ้ามึงดีแหละครับ <laughs> ห่วย ย่างไอตัวซ้ำนี่วะ นูไหม นี่ โอ้ สวัสดีครับผม สวัสดีตอนค่ำหาโมงกลัวครับฝุ่นตะเวนลงแล้วครับ วันนี้ก็ออก Haa Yoo หากินครับผมมาดักหนู มาไม้ครับนี่ไม้ป่าหญ้า ป่าหญ้าบนไหนมาโดนนะครับเป็นอาทิตย์แหละแล้วก็ได้เหยื่อนี่ครับผมเหยื่อเก่าผมบาดนี้ ตั้งแต่ปีใหม่มาว่าท่านได้ใส่เทื่ออยู่ครับ เหยื่อข้าวจี่กับแกบห้ำครับ ลองใส่เหยื่ออื่นกับบ่คือเลยครับ เพราะว่าแถวบ้านผมมันบ่มีปลามันหนูมันบ่ขุ่นหนูมันบ่สิ้นมันเลยบ่กินครับ แต่ข้าวจี่มาคือเก่า กับอันนี้แกบผสมห้ำครับ ลองเหยื่อหลายเหยื่อนะครับลองสูตรลองผสมหลายอย่าง บ่คือครับผม ใส่ข้าวจี่คือเก่าครับมื้อนี้มาใหม่นะครับนี่ เป็นอาทิตย์แล้วครับบ่ได้มานี่ไม้นี่ เมืองสิมีโตบ่ เดี๋ยวผมมื้อนี้สิใส่ลงต่ำๆแน่ครับเพราะว่าเทิงๆนี่คนยาง คนเขาเที่ยวไหม คนเขามาหาดักหนูคือกันคนเขาเที่ยวหลายคนเดี๋ยวใส่ลงข้างล่างครับผม เอาเดี๋ยวเฝ้าใส่เลยครับเดี๋ยวมันสิมืดค่ำก่อน มันสิมีโตบ่มื้อนี้ มึงเนี่ยเขาจี้ผมจะเป็นจังได ใส่มันมีแต่หนูน้อยเขามีแต่ลูกมันเขาตัวใหญ่บ่เขาเลย โอ้สิลายแห้งบ่คือเลยครับ มันแล้วแต่พื้นที่ พื้นที่บ้านผมมัน มันบ่มีปลามันหนูมันบ่ขุ่นมันบ่ชินจังซี่ มันก็เลยบ่เขา เขาก็มีแต่หนูน้อยแหละครับมันเขา เนี่ยเขาจี้คือเก่าครับมื้อนี้ เขาจี้อีหลีเลยครับนี่ผมจี้เฟื่องมากว่าหั่นนี่จี้มันหอมๆครับนี่ โอ้หอม เอา เบิ่งนี่เนี่ยเขาจี้ผมสิมีแต้มบ่ เอาจังไดก็ฝากให้เด้อฝากกดถูกใจเด้อแล้วก็ฝากกดติดตามครับผม โอ้ โอ้ฮ้อนเอาครับผมซุมื้อนี้ ต้องเวียนละฮ้อน แค่ในกลางคืนกลางคืนเย็นๆอยู่แล้วยามเช้าเย็นน้ำหมอก เอามันมาเด้อจากที่เลย ขอตัวใหญ่งามเนี่ย แต่ปีใหม่นี่บ่ทันได้ตัวใหญ่เลยเลยนี่ เนี่ยเขาจี้ผมนี่สิเป็นจังไดมื้อนี้เดี๋ยวรอติดตามนำกันครับผมเอาเดี๋ยวฝากใส่ก่อนมันสิมืดก่อน มันมาเด้อ โอ้ เปิดใส่หญ้าครับ หญ้ามันหก ทางมาใส่อยู่มอมอครับผมบัดนี้ใส่อยู่ข้างล่าง มันสิเป็นจังไดมื้อนี้ มีโตบ่สิได้โตบ่ เอาเว้นก็ลงแล้วครับพุ่น กำลังใส่ได้เครื่องเดียวครับมันเปิดใส่ยาก เมืองเงียเขาจี้ผมจะเป็นจังได แต่ปีใหม่ว่าท่านได้ใส่เลยครับ งานบ่ แต่ว่าเงี้ยเขาจี้บ่เคยผิดหวังเลยล่ะครับ ลูกน้องผมไปใส่ระบุนี่มากินโจ งานบ่มีแต้มบ่มื้อนี้ ตัวใหญ่ๆนะ โอ้ เอาโอ้ยเปิดไฟ โอ้หญ้าหกก็ว่างยากแน่จังหน่อย เอาทำนี่ละ ไอ้บอกหญ้ามันหก หมาเด้อพี่เลย เอา เดี๋ยวไปพ้อกันตอนมายามครับจักสามทุ่มหมดละ สามสี่ทุ่มหมดแล้วครับเมืองบอลแล้ววันนี้บอลเตะครับผม <laughs> เดี๋ยวบอลจบเดี๋ยวยามไอ้หนูนำกันครับผมดึกๆพุ่นละเคยใส่แล้วมันก็มืดไหม เคยใส่แล้วก็หกโมงกว่าพุ่นละครับ เดี๋ยวไปพ้อกันครับตอนมายาม มึงสิมีโตบ่ <laughs> สามทุ่มกว่าๆครับ คืนนี้ เมืองบอลกำลังจบครับเกือบบ่ชนะ โอ้ย ได้เวลาแล้วครับมายามกับเหล็กผมวางกับเหล็กไว้ไม้ป่าหญ้านี่มาซ้ำไม้ ใส่เหยื่อข้าวจี่ ตั้งแต่ปีใหม่มากำลังใส่นี่แหละครับ ข้าแต่ไปลองเหยื่อนี่อยู่เหยื่อสูตรน้ำยาปลาผานุ่มเพิ่นอยู่ มันหนังบ่คือเลยครับหนูบ้านผม มันบ่ฮู้จักมัน เมืองไม้นี่สิยังโตบ่นี่แม่เขาไปกินเบิดแล้วบ่ เห็นห้อยเขามากองเขาอยู่ ไป เดี๋ยวลุ้นนำกันครับผม มีโตบ่ เนี่ยก็จี้ผมมีทำงานบ่ หลังแหลกครับหลังแหลกบ่มีโต เอา น้ำลงหลายแล้วครับ ย่างได้ละย่างลงมาข้างล่างได้ละ ทรงคือบ่ ห่วยคืออยู่ซื่ออยู่บัดนี้ เดี๋ยวเมืองขางท่านี้ก่อนครับ เดี๋ยวย่างลงไปพุ่นย่างขากลับยังเมืองขางทั้งผีครับมันเป็นกันเทกวางมันเป็นกวางนะครับใหญ่เติบแล้วครับซ้ำหัวทางนี่แหละ เดี๋ยวเมืองขางทั้งผีก่อนเพราะว่าใส่อยู่ต่ำ มีโตบ่นี่ บ่มีครับผม โอ้ ลมอวยๆครับขึ้นนี่แต่ว่าน้ำค้างก็ลงไหนได้ล่ะ อากาศเย็นๆ มีพอแต้มบ่ โอ้ยอย่าว่าเถอะเว้ยน้อง นั่นหนูต้องเข้าหน่อยครับ ห่วยย่างที่โตซ้ำนี่บ่ หนูไหม นี่ โอ้ย หนูต้องเข้าคือหนูยังนี่ เดี๋ยวมึงก่อน โมเมนต์ทองขาวครับผม โมเมนต์ทองขาว หนูอีเตี่ย หนูขาสั่นครับ เนี่ยเขาจี้ผมทำงานแล้ว ลูกหนูหนูอีเตี่ยขาสั่นครับ ลูกมัน โมเมนต์ทองขาวผมโมเมนต์ทองขาว โอ้เมืองแม่งมันมาจ่อห้ามผมเบิดเลย แม่งอีหยังหมูดำๆนี่มันกินห้ามผมเบิดไหม โอ้ย เอาใส่ไม้ก็ได้ เนี่ยเนี่ย น้ำค้างโล่งหยามันตกลงครับย่ำรันก็บ่ถือเด้นี่ น้ำค้างมันลง เดี๋ยวเฮ้อๆขึ้นจังหน่อย โอ้มีทางเรียนอยู่ตัวนี่ครับนี่ มีทางเรียนอยู่ แต่ทางมันก็หลายโพด ใส่บ่วงที่ถือก็วุ่นนี่เนี่ย มึงห้อยมันกัดหยาครับนี่ บ่วงจักร้อยลังแหละครับจักสิใส่ทั่ว เดี๋ยว ขันมันบ่ได้ตัวผมสิลองเอาบ่วงบ่วงธรรมดานี่นะครับ เอาคันเบ็ดเก่าเอ่อเอาบ่วงเอาลวดมัดมาลองใส่มึงร้อยลังมึงนี่ เนี่ยทางเรียนมันมีเลย ครับ บางเทื่อมันอันนี้ บางเทื่อมันอันนี้ไหมมันมันลึงมันลึงเหยื่อพุ่น ทางเรียนหลายอยู่ครับ เดี๋ยวจักสี่สิบห้าสิบลังก็ได้ เอาเดี๋ยวลองมันก่อน นี่ยังว่ากัน หนูใหญ่บ่มีบ่หรือจังใด หรือมันลึงบ่หรือมันตื่นคนบ่คนมาย่าง ใส่ดูไม้นี่ แม่นสิเบิดแล้วบ่ เบิดแล้วครับลังสุดท้ายแล้ว ลังสุดท้ายแล้วก็คือเก่า เอา เดี๋ยวจังว่ากันมื้ออื่นเช้า ก็มีแต้มหนึงอยู่ครับลูกหนูไอ้ขาสั้น ตัวหนึ่งก็เอาบ่ได้แล้วครับเดี๋ยวโยนมาให้นกให้กากิน เดี๋ยวพอกันมื้ออื่นเช้าครับสำหรับคืนนี้ก็วันนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ สวัสดีตอนเช้าครับผม อากาศเย็นๆครับเช้านี่น้ำหมอกโล่งคักเลยเมื่อคืนนี่ ครับนี่ละไม้ไม้มาย่างงามไหม เมื่อคืนมีแต้มหนึ่งครับ มื้อเช้านี้เป็นอย่างไรไป เดี๋ยวไปติดตามนำกัน เหยื่อข้าวจี่ผมเมื่อคืนมีแต้มอยู่ เช้านี้สิมีบ่น นั่นหลังแรกก็โดนเลยตัวนี้ หลังแรกก็ถือเลย มันมีตัวทำนี่บ่หนูแหม เฮ้ยย่างที่ลูกมันเด้ หนูขาสั่นลูกมัน โอ้ย ตัวใหญ่ๆก็นี่ก็ไข่เนี่ยอยู่ <laughs> หลังแรกก็โดนเลยครับ ลูกหนูขาสั่น เมื่อคืนกับลูกหนูคือกันครับ ตัวใหญ่บ่มีบ่มีจังได มันเขาเอาไปกินเบิดหรอบ่ เดี๋ยวไปมือขางทางนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยย่างลงมามือขางทางนี้ เพราะว่าใส่อยู่ต่ำแห้ง นี่หลังนี้คือเหยื่อคือบ่ยัง กลับคือบ่ทำงาน โอ้ย ตัวใหญ่ๆงามๆกว่านี้บ่มีบ่ หนูมันตื่นหูมันลึงเบิดล่ะ เอาเหยื่อหยังมาใส่ก็บ่ได้ หนูมันฉลาดแล้วครับซุมื้อนี้ คือเก่า ไม้ก็งามอยู่ครับ แต่มันหั้งนี่ มันหั้งใส่ยากวางยาก ใส่บ่วงนี่หั้งยากคักเลยครับ ฮึ หลังนี้ลั่นครับหลังนี้ลั่น ลั่น ลั่น นี่ว่าถือปลาเด้อเว้ยนั่นนั่นปลาคอครับผม ปลาคอมันเข้ากับผมบ่ นี่ตัวใหญ่เลยครับ พูดพูดไปเร็ว ไปแล้วไป นั่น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  ปลาคอครับผม เอาปลาคอก็ได้วะ มันมาเข้ากับผมบ่ แฮะ เอาอีหยังวะหนูบ่เข้าปลาคอมาเข้ากับ ตัวงามอยู่ครับ อืมได้หัวปลาบัดนี้ เอ้ามึงจีอะไรครับ <laughs> โอ้มันมานอนอันนี้อยู่อันนี้กับผม มันมันเรียนตำกับผมบ่นี่ โอ้ยเอาเอาเอามันมัน <laughs> ได้หอดปลาคอครับว่าหันนี่ มันมาอันนี้บื้อหรือมาตำกับผมคือ กับลัน มันคือบ่หนีพ่อมัน ไม่ห่างหนูมาวางกับเหล็กก็ได้หอดปลามันตัวนี้โอ้ยคืออยู่ครับเนี่ยนี่ แต่ว่าหนูนี่ มันคือสิตื่นคนแล้วล่ะครับผมว่านี่ เอาเหยื่อหยังมาใส่ก็แล้ว วางอยู่คือเก่าอยู่ ไม้ก็งามอยู่ครับ มันหัง มันแล่นอยู่ใต้หญ้าจักสิมันแล่นไปไสดอก สิแล่นไปทางใดแหน่ บอกบ่ถือคือกันครับ โอ้ยเนาะ มีอีกบ่นี่ ตัวใหญ่ๆบ่มีแน่บ่ โอ้ น่ะ เบิดแล้วครับ เบิดแล้วหนูมันตื่นนี่แหละครับผมว่า หลังจากถ่ายก็บ่มีตัว เรียบร้อยครับผมเช้านี้ ได้หนูตัวเดียว มีแต่ซ้ำนี่แหละครับผมว่าเมื่อคืนก็ซ้ำนี่ ตัวใหญ่มันหนาสิตื่นไหมมันหนาสิลึงคนล่ะคนมากวนมันหลาย กับลันอยู่สองสามหลังครับผมก็จะมีแต่รุ่นนี่แหละครับมาเข้ากับมันหลังรัดบ่ถึงมันตัวน้อยแห้ง ลูกหนูขาสั้นครับ หนูอีเตี้ย มันก็บ่พอเอาตัวครับนี่เดี๋ยวมาโยนไว้นกให้กาไปกินครับผม ครับ ครับอย่างหน่อยก็ได้ปลาไปป่นอยู่ครับ <laughs> ปลาคอมันมาเข้ากับผมแหม มันบืนมาตามกับผมคือนี่ นอนอยู่ข้างๆกับ นี่ตัวงามอยู่ครับนี่ตัวพอป่นเลยครับนี่เกือบซ้ำเขียด โอ้ยเอาบ่ได้หนูได้ปลาไปป่นอยู่ครับ Haa Yoo หากินครับผม ได้หยังก็เอาจากนั้นไปกินนี่ก็พอได้ป่นเช้าเลยครับนี่ ตัวงามอยู่ปลาคอครับผม <laughs> ปลาคอขอครับ เอาหากิน Haa Yoo ครับผม มาอันนี้ใส่เหยื่อข้าวจี่กำลังมาใส่ไม้เหล็กของปีนะครับ ไม้นี่หนูมันตื่นนะครับ เดี๋ยวทิมไว้ยังโดนๆพุ่นนะครับเดี๋ยวหาเหยื่อใหม่มาใส่ ข้าวจี่ผมก็สิบ่คือคือกันนะครับ ว่าคนมากวนหลายถึงเขามาออยยิงนำแน่ มันเลยหูเหยื่อครับ บ่มีหยังหลายครับผมฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผู้ใดผ่านมาอย่าลืมเด้อฝากกดถูกใจแน่ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหากิน Haa Yoo มื้อนี้ได้ปลาคอตัวหนึงครับผม พอได้ป่นอยู่ครับ <laughs> บ่หมานหนูก็ได้หมานปลาคออยู่ครับ เอา เดี๋ยวพอคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ <laughs> พอได้ป่นอยู่ครับผม